โรลองกอสซิแอลนี่ ปากันหลังของบอกโดแสดงความเห็นถึงกรณีปัญหาของทีมเมทอย่างเมซุตโซซิลกับสโมสรอาร์เซนอล ว่าอยากให้หาทางออกร่วมกันอย่างสันติเพราะต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของตัวเอง หากลดทิฐิบางทีตอนจบอาจจะสวยกว่านี้ มิเกล อาร์เตต้าตัดโอซิลออกจากการใช้งานพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูโรปาลีก โดยอ้างเหตุผลทางด้านเทคนิค แต่ทว่าทั้งวงการสามารถคาดเดาได้ว่าคือใบสั่งจากผู้บริหารที่อยากสั่งสอนสตาร์วัย สามสิบสอง ปีกรณีแสดงความเห็นทางการเมืองและพาดพิง ต่อขุมทรัพย์สโมสรณแดนมังกร ล่าสุดกอสซิแอลนี่ในฐานะอดีตกัปตันไอ้ปืนใหญ่พอทราบเรื่องก็หล่นทัศนะว่าเห็นใจทุกฝ่าย ไร้ข้อกังขาเลยว่าระดับฝีเท้าของโอซิลเป็นที่ต้องการสำหรับทีมยามเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กรณีนี้ปัญหาที่แท้จริงคุกรุ่นในสโมสรตั้งแต่ปีก่อน ผมได้แต่หวังว่าทั้งสองฝ่ายจะสามารถหาทางออกร่วมกันได้ สำหรับโอซิลพูดตามตรงเขาเป็นคนนิสัยดีเลย เข้ากันได้กับทุกคนเขาทุ่มเทสูง นอกสนามก็ช่วยการกุศลทั้งตั้งกองทุนช่วยเหลือเด็กป่วยเป็นผู้ใจบุญสุนทาน เรียกได้ว่าในชีวิตที่เคยเจอหมอนี่คือแข้งน้ำดีเบอร์ต้นๆ กอสซิแอลนี่กล่าวทิ้งท้าย โชเซ่ มูรินโญ่เฮดโค้ชของท็อตแนมฮอตสเปอร์อธิบายถึงเหตุผลที่ต้องตัดเดเล่ อัลลี่ออกจากทีมในเกมชนะเบิร์นสลีย์ หนึ่งศูนย์ ว่าเป็นวิธีทางของสโมสรใหญ่ อัลลี่กลายเป็นประเด็นจากเกมที่เทิร์ฟมัวเพราะไม่มีชื่ออยู่ในทีมแม้กระทั่งสำรองซึ่งเป็นครั้งที่ห้าในฤดูกาลนี้แล้วที่มิดฟิลด์ฟอร์มตกต้องเผชิญชะตากรรมแบบนี้ อย่างไรก็ตามมูรินโญ่ชี้แจงว่าเป็นเรื่องปกติของทีมใหญ่ที่มีนักเตะล้นทีมและไม่ใช่แค่อัลลี่แต่ยังรวมถึงดาวินสันซานเชสและแฮร์รี่วิงก็หลุดโผเช่นกัน ซึ่งทั้งหมดจะสลับมาได้ลงเล่นเกมยูโรปาลีกกลางสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน ผมรู้สึกแย่มากในการตัดชื่ออัลลี่ผมรู้สึกแย่ทุกครั้งที่ผมเขียนชื่อนักเตะอยู่ในเกมไม่ใช่แค่เดเล่ ถ้านักเตะเข้าใจเรื่องนั้นวันพฤหัสบดีเรายังมีอีกเกมและนักเตะบางคนที่ไม่ได้ลงเล่นที่นี่พวกเขาจะได้ลงเล่นวันพฤหัส นี่คือวิถีทางของสโมสรใหญ่ นี่คือวิถีทางที่ผมรับรู้จากช่วงเวลาที่เรอัลมาดริดอินเตอร์มิลานเชลซี นักเตะทุกคนต้องพร้อมมูรินโญ่กล่าว อาลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลแสดงความเชื่อมั่นในตัวของฟาบินโญ่แข้งสารพัดประโยชน์ว่าสามารถยืนระยะปากหลังตัวกลางตลอดฤดูกาลนี้ขัดตาทัพแทนเฟอร์กิลฟันไดได้อย่างไม่เคอะเขินเพราะด้วยฝีเท้าที่มีคุณภาพและทีมเมททุกคนต่างร่วมมือเล่นป้องกัน หงแดงโชคร้ายสังเวยฟานไดเอ็นเข่าพังต้องพักตลอดทั้งฤดูกาล ส่งผลให้เจอร์เก้นคล็อปต้องจัดฟาบินโญ่จากมิดฟิลด์ตัวรับมาเป็นเซนเตอร์แบ็กสลับกับโจโกเมสหรือโจเอลมาติป ภาพรวมที่ผ่านมาถือว่าสอบผ่านซึ่งอาริซงมองว่าเมื่อเขาหายเจ็บกลับมาผนึกกำลังกันอีกแรงคงช่วยกันฝ่าฟันผ่านมรสุมนี้ได้ เราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าคิดถึงเฟอร์กิลแต่ฟาบินโญ่ก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม ทีมคงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่น แต่ทีมจะคิดถึงนาย เฟอร์กิล ฟันไดค์เพราะนายคือหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลก บางทีคุณไม่สามารถเล่น หกสิบ เกมตลอดทั้งฤดูกาลแบบเดียวทั้งหมดได้ บางแมตช์ก็ต้องพึ่งดวง แต่ทั้งหมดมาจากการซ้อมหนัก ลิเวอร์พูลเราเป็นทีมที่ซ้อมเข้ม บางครั้งสามารถเอาชนะคู่แข่ง ต่อให้ไม่ได้เล่นดีที่สุด ทั้งนี้ทีมจำเป็นจะต้องมีความปรารถนาและอารมณ์ร่วม เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมาย โชคดีมีได้บ้างแต่อย่าให้เคยตัว เอเชียนแฮนดิแคปลิเวอร์พูลต่อมิดเทิลแลนด์ สองลูกครึ่งลบสิบ สกอร์รวมสูงต่ำ สาม ลูกครึ่ง ริยาดมาเรสกองกลางจากแมนซิตี้กระตุ้นทีมว่าห้ามประมาทในการไปเยือนโอลิมปิกมาเซในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกอังคารนี้ เพราะต่อให้คู่แข่งร้างเวทีชิงแชมป์สโมสรยุโรปถ้วยใหญ่ไปนาน แต่คุณภาพโดยรวมนั้นสารพัดพิษ มาร์เซย์ไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ จนผู้เล่นแมนซิตี้เบาใจว่าไม่ใช่ขาประจำ แต่มาเรสในฐานะที่ติดตามบอลเมืองน้ำหอม ชิงบอกว่ายอดทีมแดนใต้นี่คือของจริง มันจะเป็นด่านทดสอบที่ยากเฉกเช่นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดอื่น ผมรู้สรรพคุณมาร์เซย์เพราะติดตามลีกเอิงอยู่ พวกเขาเป็นโจทย์หิน นี่คืองานหิน แม้พวกเขาจะไม่ใช่ทีมเต็งแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก และตามหน้ากระดาษยกให้เราคือทีมเต็งเบอร์ต้นๆ ซึ่งของพันนี้สุดท้ายก็ต้องไปวัดบนสนาม ดังนั้นกล้าพูดเลยว่าเรากำลังเจอแมตช์ที่ยาก พร้อมกันนั้นผู้เล่นเชื้อสายแอลจีเรียก็เผยว่าผลงานทีมไม่สม่ำเสมอช่วงแรก เพราะขาดเซอร์คิโอ อาเกโรกุล แถมหลังทีมชาติเป็นต้นมา เพลย์เมเกอร์เควินเดอบรอยก็เดี้ยงอีก ยังไงการมีกองหน้าอาชีพในทีมก็ดีกว่าวันยังค่ำ มันดีสำหรับทีมหากมีคนปักหลักในกรอบ สิบแปด หลา แล้วยิ่งถ้าเป็นอาเกโรก็สบายใจได้ นอกจากนั้นก็เดอบรอยหมอนี่มัน world class เขาเล่นดีเสมอเมื่ออยู่กับเรา แล้วทีมซิตี้ก็ผลงานแจ่มเมื่อมี เค ดี บี กับอาเกโร มาเรสกล่าวทิ้งท้าย